สัญญาณของการขึ้นของ บิตคอยน์ อีกครั้งเนี่ยเป็น สัญญาณที่น่าจะถือว่ากลับมาเป็นขาขึ้นเต็มรูปแบบแล้วหรือเปล่า หมดสิ้นการปรับฐานแล้วหรือยัง แล้วก็ยัง confirm สัญญาณที่เป็น bull trend หรือว่าขาขึ้นไหมคะ
นะครับ ก็น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะ ก็คือลงมาทำทำโลที่ตรง เจ็ดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์เนี่ย แล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาได้ตรงเนี้ยครับ ก็มีโอกาสสูงมากครับ ที่จะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แล้วก็มองว่าช่วงหลังจากนี้ไปครับ ยังมีโอกาสนะที่จะกลับขึ้นไปเทสตรงจุดสูงสุดเดิมนะครับ ที่ตรง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ได้นะครับ
สามารถที่จะกลับไปไฮเดิมได้ คือระยะเวลาที่คาดการณ์ว่าจะขึ้นไปเนี่ยช้าเร็วขนาดไหนคะคุณนเรศคะ
ก็มองไว้ภายใน ไตรมาสสองเนี่ยครับ ก็ภายในสองเดือนที่ที่เหลือเนี้ยครับ แต่เพราะว่าตอนตอนนี้ก็มีปัจจัยบวกเข้ามานะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีปัจจัยเรียกว่าเป็นปัจจัยบวกเบาๆแล้วกัน แต่ว่าถ้าจะกลับมาเป็นบูรันหรือว่าเป็นกระทิงแบบเต็มตัวเนี่ย มันจะต้องมีปัจจัยบวกสำคัญนะครับ ที่จะต้องเกิดขึ้นก่อนนะครับ ก็ถ้าเรามองว่าตอนนี้ปัจจัย ปัจจัยปัจจัยบวกแบบที่สนับสนุนราคาให้มันฟื้นตัวได้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของนโยบายภาษีตอบโต้ของทรัมป์นะครับ ที่เริ่มจะผ่อนคลายลง ประกอบกับราคาทองคำเนี่ยก็เริ่มมีการถูกเทขายด้วยก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าเม็ดเงินเนี่ยมีการย้ายออกบางส่วนนะครับ จากทองคำเนี่ยไปไปอยู่ที่บิตคอยน์นะ คือมีตัวเลขนะครับว่า คือตั้งแต่ตั้งแต่ปีนี้ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย การซื้อตัว Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยมันชะลอลงไปมากนะครับ ตรงกันข้ามกับปีที่แล้วเลย คือปีที่แล้วเนี่ยจะเป็น อี ที เอฟ ทองคำนะที่ชะลอตัวแล้วก็ อี ที เอฟ Bitcoin เนี่ยมีแรงซื้อค่อนข้างมาก แต่ว่าพอเข้าสู่ปีนี้เนี่ยกลับกลายเป็นทองคำชนะ Bitcoin นะ แต่ว่า ล่าสุดมันเนี่ย เมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วครับ ที่ราคา Bitcoin เนี่ยอ่ามีการ breakout ขึ้นมาแบบแรงๆเนี่ยครับกลับกลายว่ามันเป็นมันจะเห็นตัวเลขการซื้อของ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยที่สูงกว่าเรียกว่าสูงสูงกว่าปกติหลายเท่าทีเดียวนะนี้ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนครับว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยก็เริ่มที่จะย้ายเม็ดเงินเนี่ยมามาเข้าที่ Bitcoin แล้วครับ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะ เห็นสัญญาณอีกอย่างหนึ่งก็คือดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะคะ Dollar Index นั้นปรับตัวลดลงมาทำจุดต่ำสุดในรอบ สาม ปีนะคะ ดอลลาร์ที่อ่อนค่ามีผลอย่างไรกับ บิตคอยน์ คะ
อ่ามีมีผลด้วยเช่นกันครับ เพราะว่า ตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยถ้าเราไปดูสถิติในอดีตนะครับ ถ้าเกิดมีการหลุดแนวรับที่เป็นระดับจิตวิทยานี่คือต่ำกว่าประมาณต่ำกว่าหนึ่งร้อยเนี่ย มันจะไปส่งผลให้ราคา Bitcoin ครับกลับตัวเป็นขาขึ้นในภาพใหญ่ด้วย แล้วก็ถ้าเกิด ถ้าเราไปดูข้อมูลในอดีตอีกนะ ถ้าเกิด ดี เอ็กซ์ วาย นี่เป็นการหลุดระดับหนึ่งร้อยลงไปเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นเทรนขาลงที่กินระยะเวลาระยะเวลาหนึ่งเลย ซึ่งตรงนี้ครับ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นปัจจัยบวกครับที่ก็คือหนุนทั้งทองคำแล้วก็ Bitcoin เนี่ยให้ให้กลับตัวเป็นขาขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ถ้าสัญญาณ ดูว่า บิตคอยน์ นั้นจะขึ้นได้ไกลแค่ไหน ขึ้นได้ มั่นคงแค่ไหนนะคะช่วงก่อนหน้านี้เราก็เห็นว่าจะมีการเปิด Bitcoin อี ที เอฟ นะคะมีเม็ดเงินของสถาบันเข้ามาในตลาดนี้แล้วก็ดันให้ราคาเพิ่มขึ้นนะคะเม็ดเงินสถาบันกลับเข้ามาหรือยังคะจากข้อมูลที่สามารถติดตามสถิติดูได้ค่ะคุณนเรศค่ะ
นะครับก็มันจะมีอีก indicator หนึ่งนะครับเขาเรียกว่า Coinbase Premium นะครับก็คือเป็นเป็นเป็นการเปรียบเทียบแรงซื้อของ Bitcoin ครับระหว่างสองแพลตฟอร์มใหญ่นะครับก็
ค่ะ
ถ้าถ้าเกิดเป็นเป็น Coinbase Pro เนี่ย ในในมันจะมีการนิยามครับว่าเป็นแรงซื้อจากนักลงทุนสถาบันในอเมริกา เพราะว่าพวก Bitcoin อี ที เอฟ ในอเมริกาเนี่ยเขาจะซื้อขายผ่าน Coinbase นะครับก็คือเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มสถาบันเนี่ยแหละครับถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาจะซื้อ Bitcoin เนี่ยเขาจะใช้ Coinbase นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับมันจะมีตัวเปรียบเทียบก็คือจะเอาราคา Bitcoin ครับที่ซื้อขายในอ่า Binance เอามาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างสองแพลตฟอร์มนี้นะครับก็ในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ค่าพรีเมียมเนี่ยมันไปอยู่ที่มันไปอยู่ที่ Binance นะครับนั่นนี่คือมันเป็นข้อสังเกตนะครับว่ารายย่อยเนี่ยเป็นจะเป็นคนที่ลงทุนกลุ่มใหญ่อยู่ แต่ว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาครับที่มันจะสอดคล้องกับเม็ดเงินไหลเข้า Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยกลับกลายว่าค่าพรีเมียมครับบนค่าพรีเมียมของ Bitcoin บนแพลตฟอร์ม Coinbase เนี่ยตอนนี้กลับมาพุ่งขึ้นแล้ว อันนี้คือมันค่อนข้างจะชัดเจนครับว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยมีการเข้าซื้อ Bitcoin มากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็เป็น indicator หนึ่งนะครับที่พอจะมาเอามาพิสูจน์พฤติกรรมของนักลงทุนได้ครับ
ค่ะส่วนในทิศทางอนาคตนะคะเราอาจจะประเมินได้ยากว่าสงครามการค้าจะจบได้เมื่อไหร่นะคะขณะนี้ยังเป็นช่วงของการเจรจาระหว่างสหรัฐแล้วก็ประเทศคู่ค้าอยู่เลยนะคะอีกตั้งเจ็ดสิบกว่าวันนะคะไปจบก็เดือนกรกฎาคมขณะนี้เราก็เห็นท่าทีที่ตึงเครียดมากขึ้นด้วยระหว่างอเมริกากับจีนนะคะเพราะว่าจีนยังส่งสัญญาณว่ายังไม่ได้มีการเจรจาแล้วก็ยังไม่ได้พูดคุยถ้าจะพูดคุยก็ต้องมีเงื่อนไขอยู่อีก สองถึงสาม ประการนะคะซึ่งเราก็ยังไม่ได้เห็นว่าอเมริกานั้นตอบรับแต่อย่างใดนะคะห่วงที่ทุกอย่างยังไม่แน่นอนสูงมากนี้นะคะในระยะเวลาก่อนจะถึงกรกฎาคมเนี่ยคุณนเรศมองทิศทางของราคายังไงมันยังจะได้รับผลกระทบอีกหรือเปล่าอย่างที่เราเคยเห็นการปรับฐานหรือว่าการ correction พร้อมๆกับตลาดโลกในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
นะครับอ่าถ้าถ้ามองถ้ามองในแง่จากการวิเคราะห์ข่าวแล้วก็พฤติกรรมที่เกิดขึ้นของทรัมป์ในช่วงประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยครับส่วนตัวมองว่าจุดไคลแม็กซ์ของ เรื่องภาษีตอบโต้เนี่ยมันผ่านไปแล้ว นะครับอ่าตอนนี้คือพอพอจะอนุมานได้ว่าการที่ ตลาดตลาดสินทรัพย์การลงทุนแล้วกันนะครับจะปรับตัวลงแรงเหมือนกับที่เกิด Black Monday ครับเมื่อประมาณได้ต้นเดือนต้นเดือนเมษาเนี่ยน่าโอกาสน้อยที่จะเกิดขึ้นนะครับผมว่าตลาดน่าจะผันผวนอยู่นะก็อาจจะบวกลบ
ค่ะ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ยังพอเป็นไปได้แต่ว่าการลงแบบระดับเลขสองหลักเนี่ยส่วนตัวคิดว่าไม่เกิดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ได้จะเข้าสู่โหมดของการเรียกว่า เจรจามากขึ้นนะครับคราวนี้ ในเมื่อมันยังมีความคลุมเครือเนี่ยเม็ดเงินก็คาดว่านะครับจะไหลไปยังสองสินทรัพย์ที่ได้รับผลกระทบ จากนโยบายภาษีตอบโต้เนี่ยน้อยคือจะเรียกว่าแทบไม่ได้รับผลกระทบเลยก็ได้นะคือถ้าถ้ามองว่าภาษีเนี่ยมันมีผลต่อผลการดำเนินงานนะของบริษัทจดทะเบียน อ่าทองคำกับบิตคอยน์เนี่ยก็คือไม่มีผลเลยนะแล้วก็ในในการประกาศงบหุ้นเทคสหรัฐในรอบที่รอบที่กำลังเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับมันก็เห็นแล้วครับว่าหุ้นบางตัวที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีน้อยนี่อย่างเช่น Netflix นะก็สามารถที่จะทำ all time high ได้นั่นแปลว่าเม็ดเงินนะครับมันพร้อมจะไหลไปยังสินทรัพย์ที่เรียกว่าได้รับผลกระทบน้อยนั่นก็คือ อาจจะมีหุ้นเทคบางกลุ่มแล้วก็จะเป็นบิตคอยน์กับทองคำอันนี้ครับที่น่าจะปรับตัวขึ้นได้นะแล้วก็ถ้าเกิดมีปัจจัยหนุนในเรื่องของนโยบายการเงินผ่อนคลายด้วยเช่น ถ้าเฟดจะเซอร์ไพรส์ลดดอกเบี้ยรอบ รอบที่จะถึงนี้นะครับหรือหรือแม้แต่การอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาเนี่ยของ ธนาคารกลางของประเทศอื่นเนี่ยมันก็จะมีผลต่อทั้งทองคำแล้วก็บิตคอยน์ด้วยครับ
ค่ะ บิตคอยน์ก่อนหน้านี้เคยคาดหวังนโยบายการเข้ามาของคุณทรัมป์นะคะ ทั้งเรื่องของการลดกฎเกณฑ์ แล้วก็เรื่องของการนำบิตคอยน์มาเป็นทุนสำรองในเชิงยุทธศาสตร์ด้วยนะคะ มีความคืบหน้าเรื่องของนโยบายที่เป็นปัจจัยเฉพาะตัวของบิตคอยน์แล้วก็ตลาดคริปโตเองบ้างมาผลักดันไหมคะ
อ่าตอนตอนนี้เริ่มมีแล้วคือจริงๆหนึ่งในสาเหตุและการที่ บิตคอยน์ มีการเบรกขึ้นมา สองสามวันก่อนเนี่ยก็เป็นเป็นการเข้ารับตำแหน่งของคุณพอลแอตกินนะก็เป็นประธาน เอส อี ซี คนใหม่ก็ตลาดก็มีความหวังขึ้นมาแล้วเพราะว่า
ค่ะ
รอรอการแต่งตั้งมานานนะฮะแล้วก็ตอนนี้มี อี ที เอฟ ของคริปโตนี่ประมาณเจ็ดสิบตัวนะฮะที่รอรอแกอนุมัติอยู่นะครับใช้คำว่ารออนุมัติดีกว่าเพราะว่าคงคงจะคงจะผ่านแล้วนะฮะแต่ก็ตอนนี้รอรอการรอลายเซ็นที่มันเกิดขึ้นก็ตรงนี้นะก็ก็น่าจะช่วยกระตุ้นตลาดได้ค่อนข้างมากนะแต่ไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ยคิดผมคิดว่าตลาดเนี่ยกำลังรอว่าเมื่อไหร่ที่สหรัฐนะครับจะซื้อบิตคอยน์
ค่ะ
ซื้อซื้อใหม่นะครับไม่ไม่ใช่เป็นการเอาของเดิมขึ้นมานะคือซื้อบิตคอยน์ใหม่เนี่ยเข้าไปใน strategic reserve นะเพราะตอนนี้ ถ้าเกิดเราจะถ้าเกิดทรัมป์ออกมาพูดว่าออกมาพูดถึงนโยบายเนี่ยคนจะไม่ฟังแล้วแต่ว่าเขาอยากเห็นการซื้อบิตคอยน์ของสหรัฐครับถ้าเกิดเริ่มซื้อเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของ bull run อย่างแบบจริงๆนะนี่ซึ่งเราอาจจะคาดหวังสิ่งเหล่านี้ได้ครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป
เดือนกรกฎาคม จุดที่คุณนเรศคาดการไว้นะคะทำไมถึงเป็นไทม์ไลน์ช่วงนั้นที่คิดว่าจะมีการประกาศความชัดเจน หรือว่าการ action ในการเริ่มซื้อ บิตคอยน์ จริงๆ เพราะว่าคือก่อนหน้านี้เขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเขาตั้ง Bitcoin Strategic Reserve นะคะ แต่ว่าเขาไม่ซื้อเขาใช้วิธีการเอา บิตคอยน์ ที่ยึดเนี่ยค่อยๆนำเข้ามาในฐานะที่เป็นทุนสำรอง
นะก็จริงๆจริงๆแล้วทรัมป์ก็แถลงตั้งแต่วันนั้นเลยครับว่าเขาก็ มีความต้องการจะซื้อบิตคอยน์อยู่นะเพียงแต่ว่าก็อาจจะมีประเด็นเรื่องว่าก็ไม่อยากจะไปรบกวนเงินภาษีประชาชนนะก็ไปไปไปสั่งให้ทีมงานเนี่ยไปศึกษาแนวทางว่าจะใช้แบบไหนได้บ้างไม่ว่าจะเป็นจะปรับมูลค่าทองคำที่ถือไว้ไหมแล้วก็เอาไอ้มูลค่าส่วนเกินเนี่ยเอามาซื้อบิตคอยน์หรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็ดูดูจากไทม์ไลน์แล้วเนี่ยมันก็อาจจะสอดคล้องกับมันจะมีกฎหมายสำคัญของอเมริกานะครับก็คือ
ค่ะ
มีเรื่องของ Stable Coin Act นะฮะก็
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีการส่งเสริม Stable Coin ครับให้เกิดขึ้นในอเมริกา แล้วก็ไปไปดูไปดูข้อมูลนะคือทุกครั้งเลยเนี่ยที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยครับ คือราคา Bitcoin ก็จะปรับตัวขึ้นไปด้วย เหมือนตลาดคาดหวังก็ว่าถ้าเกิด
ค่ะ
supply ของ Stable Coin เนี่ยเข้ามาในตลาดมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นตัวผลักดันราคา Bitcoin ด้วยนะ ซึ่งทางฝ่ายกฎหมายเนี่ยเขาเขาคาดหวังกันว่าไอ้กฎหมาย Stable Coin เนี่ยจะต้องอนุมัติให้ได้ก่อนเดือนสิงหาคมนะก็อาจจะเป็นเวลาที่เหลื่อมๆกันนะครับก็เพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยให้ให้จับตาเลยว่ามันอาจจะเป็นเดือนที่ Bitcoin เนี่ยขึ้นแบบ parabolic ก็คือขึ้นแบบแบบ
ค่ะ
กราฟกราฟสูงชันนะเพราะว่าไปดูสถิติย้อนหลังเนี่ยในช่วงปีหลังเกิด halving เนี่ยเป็นปีที่ Bitcoin ขึ้นไปทำ peak ใหม่เนี่ยมันก็เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนะครับถ้าเราดูเทียบไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าช่วงไตรมาสสองนั้นตลาดน่าจะเป็นแนวแบบ
ค่ะ
sideway up ครับก็ขึ้นแต่ว่ายังไม่ bull นะครับแต่อาจจะ bull ในช่วงกรกฎาคมเป็นต้นไปที่ปัจจัยบวกต่างๆที่ที่ที่เล่าไปเนี่ยครับมันเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน
ค่ะ และด้วยเชิงสถิติราคาในช่วงของการขึ้น bull run หรือว่าภาวะขาขึ้นในรอบที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็ปัจจัยที่อาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ทั้งเรื่องของ Bitcoin Strategic Reserve นะคะ การลดกฎเกณฑ์ต่างๆของวงการคริปโตเคอเรนซีที่นำโดยอเมริกา เป้าหมายราคารอบนี้นะคะ ที่ในวงการนะคะ ที่สถาบันที่เชื่อถือได้เขาวิเคราะห์กันนะคะ คือระดับเท่าไหร่คะ
จริงๆมีก็มีหลายค่ายนะครับบางบางค่ายอาจจะมองไกลไปปี สองพันสามสิบ นะครับแต่ถ้าเอาเอาเฉพาะในปีนี้เลยเนี่ยถ้าดูดูที่เป็น best case เนี่ยมันอยู่ที่ สองแสน สองแสน ดอลลาร์
ค่ะ
นะครับถ้าเอา base case จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับแล้วก็
ค่ะ
worst case คือที่ แสนสอง ก็คือเรียกว่าทำทำ high จากนี้ไปปั๊บนิดเดียวก็คือก็คือหมดแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดเราเอาความคิดเห็นของสถาบันการลงทุนนะครับที่เอาทั้งดีที่สุดแย่ที่สุดแล้วก็ base case มา
ค่ะ ค่ะ
หารค่าเฉลี่ยแบบเลขกลมๆแล้วกันก็อาจจะมองได้ว่าที่แสนห้าก็อาจจะเป็น target ในในปีนี้ครับ
ค่ะ โอ้ ก็ขึ้นได้อีกพอสมควรนะสำหรับ
อีกนิดหนึ่งอีกประมาณหนึ่งครับใช่
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ โอเค ท้ายที่สุดนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นความนิยมในตลาดทองคำมากนะคะ บิตคอยน์เนี่ยถือว่าได้รับการขนานนามว่าเป็นทองในยุคดิจิทัลนะคะ ก็อาจจะได้รับความสนใจอย่างมากในกลุ่มที่เป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ แล้วก็คนที่ศึกษาแล้วก็เข้าอกเข้าใจนะคะ asset นี้นะคะ คุณนเรศมีคำแนะนำหรือว่าข้อเสนออย่างไรกับการเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในตลาดคริปโตเคอเรนซีอาจจะเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บิตคอยน์ในช่วงจังหวะนี้ค่ะ
ก็เป็นทองคำดิจิตอลก็เป็นความจริงครับแต่ว่าอ่า ทองทองคำมันจะมีสองคุณสมบัติหลักใช่ไหมครับก็คือเป็น store of value กับเป็น safe haven มุมมองส่วนตัวนะผมว่า บิตคอยน์เนี่ยไม่ไม่ได้เอาความเป็น safe haven เนี่ยมาด้วย แต่เอาความเป็น store of value มานะครับเราสังเกตได้เลยอย่างอย่างล่าสุดเช้านี้เลยครับที่ทองคำกลับมาบวกเนี่ยน่าจะน่าจะเป็นมีประเด็นเรื่องสงครามความขัดแย้งอะไรสักอย่างนะครับระหว่างอินเดียปากีสถานหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะทำให้ราคาบวกขึ้นมาแต่แต่เห็นไหมครับว่าบิตคอยน์ก็ก็ไม่ได้ขึ้นนะครับก็แปลว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าไม่ได้เอาความเป็น
ค่ะ อืม
safe haven มานะครับแต่เอาความเป็น
ค่ะ
store of value มานะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เอาความเป็น growth asset ครับของหุ้น tech เข้ามานะครับ เพราะว่าค่า
ค่ะ
correlation กับดัชนี NASDAQ เนี่ยมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงมาก
ค่ะ
แต่ขณะที่ความสัมพันธ์กับทองคำใน ศูนย์จุดสี่
อืม
นะครับ ก็คือเหมือนว่า Bitcoin คือลูกผสมนะครับ ระหว่าง
ค่ะ
ทองคำกับหุ้น tech นั่นเองนะก็อันนี้
ค่ะ
อาจจะผันแปรได้ได้หลากหลายอะไรเงี้ยครับก็ขึ้นอยู่กับตลาดจะมองมุมไหน
ค่ะ โอ้โห เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง status ของ Bitcoin ณ นาทีนี้นะคะ ท้ายที่สุดคือนอกจาก Bitcoin เนี่ย ในตลาด Cryptocurrency นั้นมีคริปโตสกุลอื่น ๆ ด้วยนะคะ ยังมีอนาคตอยู่หรือเปล่าสำหรับคริปโตเคอเรนซีสกุลอื่น ๆ นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่อาจจะเป็นเหรียญที่ยังอยู่ในระดับ top ห้า ของอุตสาหกรรมนะคะ
นะยังมีอนาคตอยู่นะครับ แล้วก็ยังแต่แต่ก็มองว่าเหรียญเหรียญบางเหรียญก็อาจจะมีตายออกจากตลาดบ้างนะครับก็อันนี้ก็ต้องต้องดูทิศทางหลังจากนี้นะครับหลังจากที่ Bitcoin เริ่มขึ้นไปสักพักหนึ่งเอาคอยจะเป็นยังไงนะครับต้องดู altcoin season ด้วยแหละนะมันจะเห็นภาพว่าเหรียญไหนที่มันจะ performance แรงนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเอาในช่วงระยะสั้นเนี่ยครับลองเราไปดูรายชื่อของกองทุน อี ที เอฟ นะที่เกี่ยวกับพวก altcoin เนี่ยมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ตัวนะครับ แต่จริงเหรียญจะซ้ำๆกันนะครับ จะมี เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ขอเยอะสุด แล้วก็มี Solana อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็น target นะครับในในช่วงสั้นก่อนแล้วกันนะว่าถ้าเกิดเหรียญพวกนี้มันมี อี ที เอฟ เนี่ยแน่นอนเขามันจะมันจะเกิด demand ใหม่เข้ามา
ค่ะ
นะครับ